เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
เอาล่ะครับ มาถึงแบบฝึกหัดท้ายบทที่สอง หน้า สี่สิบสาม ข้อที่หนึ่งกันนะครับ น้ำส้มสายชูเป็นสารละลายของกรดน้ำส้มกับน้ำ ถ้าต้องการน้ำส้มสายชูที่มีความเข้มข้นร้อยละห้าโดยปริมาตรต่อปริมาตรจำนวน ยี่สิบ ลิตร จะต้องใช้กรดน้ำส้มกี่ลิตรกันครับ ข้อนี้ก็เป็นการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เหมือนเดิมนะครับผม โดยความเข้มข้นโดยปริมาตรต่อปริมาตรเนี่ยหมายถึง ความเข้มข้น ความเข้มข้น ร้อยละห้าโดยปริมาตรต่อปริมาตร ขอย่อว่าโดยปริมาตรนะครับ ก็คือ การที่มี การที่ในน้ำ หนึ่งร้อยลิตร จะมีกรดน้ำส้ม ไม่ใช่น้ำหนึ่งร้อยลิตรนะครับ ต้องเป็นในน้ำส้มสายชู เพราะว่าต้องเป็น อ่า เดี๋ยวผมจะเขียนสูตรให้ดูนะครับ เพราะว่าความเข้มข้นโดยปริมาตร ร้อยละโดยปริมาตรต่อปริมาตรเนี่ย ความเข้มข้น ร้อยละ โดยปริมาตร ต่อปริมาตร ก็หมายถึง ความก็หมายถึงปริมาตรของตัวถูกละลาย ส่วนด้วยปริมาตรของสารละลายครับ คูณกับร้อย ซึ่งหน่วยนั้นจะเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรส่วนด้วยลูกบาศก์เซนติเมตร หรือจะเป็นลิตรส่วนด้วยลิตรก็ได้ครับ เพียงแต่ว่าหน่วยของตัวถูกละลายกับหน่วยของสารละลายเนี่ยจะต้องเหมือนกัน ถ้าเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรก็ต้องเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรเหมือนกัน ถ้าเป็นลิตรก็ต้องเป็นลิตรเหมือนกันครับผม เออในที่นี้นะครับ ปริมาตรของตัวถูกละลายก็หมายถึงปริมาตรของกรดน้ำส้มครับ ของกรดน้ำส้ม ส่วนปริมาตรของสารละลายก็คือปริมาตรของน้ำส้มสายชูครับ ไม่ใช่ปริมาตรของน้ำนะครับ ของน้ำส้มสายชู เพราะฉะนั้นคำว่าร้อยละห้าโดยปริมาตรก็หมายถึง มีกรดน้ำส้ม กรดน้ำส้มอยู่ ห้าลิตร ในน้ำส้มสายชู หนึ่งร้อย ลิตรครับ และทีนี้เขาถามว่าถ้าเกิดว่าต้องใช้น้ำส้มสายชู เพียงแค่ ยี่สิบ ลิตรเนี่ย จะมีกรดน้ำส้มอยู่กี่ลิตรครับผม ซึ่งก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าเป็นการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ครับผม โดยเนื่องจากมันเป็นสารละลายเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราลดปริมาณของน้ำส้มสายชูลงมาเป็นจำนวนกี่เท่ากรดของน้ำส้มสายชูกรดของน้ำส้มกรดน้ำส้มก็จะถูกลดลงมาเป็นจำนวนเท่าตามนั้นครับผม อย่างเช่นข้อนี้นะครับ น้ำส้มสายชูถูกลดจากหนึ่งร้อยเป็นยี่สิบก็แสดงว่ากรดน้ำส้มก็จะต้องลดจากห้ามาเหลือเท่าไหร่สัก สักสักค่าหนึ่งซึ่งเป็นปริมาณเท่าของ จากร้อยเหลือยี่สิบครับผม ซึ่งปริมาณเท่าของร้อยเหลือยี่สิบเนี่ยก็คือเป็นยี่สิบส่วนร้อยนะครับ แล้วก็มาคูณกับกรดของน้ำส้ม อันนี้คือปริมาณเท่านะครับ จริงๆก็คือเป็นหนึ่งส่วนห้าเท่านั่นเอง เพราะสังเกตนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราเอา ร้อย เอายี่สิบเนี่ยหารด้วยร้อยก็คือจะเป็นปริมาณเท่าของน้ำส้มสายชูที่ถูกลดลงมาครับผม ก็คือหนึ่งส่วนห้าเท่าครับ ถ้าเราเอาหนึ่งส่วนห้าเท่าเนี่ยมาคูณกับร้อยก็จะได้ว่าจะได้เป็นยี่สิบลิตรเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นเราก็เอาหนึ่งส่วนห้าเท่านี้ไปคูณกับกรดน้ำส้มด้วย ก็คือเอายี่สิบส่วนร้อย ยี่สิบส่วนร้อยนะครับ ไปคูณกับกรดน้ำส้มก็คือห้าลิตร ก็จะได้ออกมาว่าเป็นหนึ่งส่วนห้าคูณกับห้า ห้าก็ตัดกับห้าก็จะได้ออกมาเป็นหนึ่งลิตรนะครับผม เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับก็จะตอบว่า น้ำส้มสายชูเป็นสารละลายของกรดน้ำส้มกับน้ำ ถ้าต้องการน้ำส้มสายชูที่มีความเข้มข้นร้อยละห้าโดยปริมาตรต่อปริมาตรจำนวนยี่สิบลิตร จะต้องใช้กรดน้ำส้มกี่ลิตรครับผม โดยความเข้มข้นร้อยละห้าโดยปริมาตรเนี่ยก็คือมีน้ำส้มสายชูอยู่หนึ่งร้อยลิตร จะมีกรดน้ำส้มอยู่ห้าลิตร เพราะฉะนั้นถ้าเราลดน้ำส้มสายชูลงมาเหลือยี่สิบลิตร ก็จะต้องลดกรดน้ำส้มไปเป็นยี่สิบส่วนด้วยร้อยคูณกับห้าครับผม แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติเราเพิ่มน้ำส้มสายชูเป็นสองร้อยลิตรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นการเพิ่มมาสองเท่าใช่ไหมครับ ก็คือจะเป็นสองร้อยส่วนด้วยร้อยแล้วก็ไปคูณกับห้าก็คือเป็นการเพิ่มสองเท่าเหมือนกัน อย่างนี้ก็คือเป็นการลดลงมาหนึ่งส่วนห้าเท่า ก็คือเอายี่สิบส่วนร้อยไปคูณกับห้าก็คือจะได้มาเป็นหนึ่งลิตรครับผม ข้อนี้ก็ตอบว่าใช้กรดน้ำส้มหนึ่งลิตรนะครับหนึ่งลิตร เป็นคำตอบครับผม ขอบคุณครับ สงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ทำการบ้านไม่ได้ไม่ต้องเศร้า มาดูความรู้ช่องเรานะคะ